สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารับ airdrop เช่นเคยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม กดลิงก์มานะครับผมก็เข้าสู่เว็บไซต์นะครับผมเหรียญที่จะรับนะครับก็คือ อะไร N token Netflix token นะครับ โอเคครับชื่อเต็มมัน Netflix token นะครับ ก็วิธีการรับนะครับผม กดด้านบนนะครับ แล้วก็กด Copy ครับ เปิด Trust Wallet มาครับ กดที่ DApp ช่อง Search นะครับผม กดค้างกดวางครับ กดตรงกลาง กดด้านล่างขวาครับ รูป Ethereum ครับ กดเปลี่ยนเป็น Smart Chain ครับ กด Claim airdrop ตรงนี้ครับ เหลืออีก 4 วันนะครับ กด Approve ครับ กด Exit ครับ กด 3 ขีดครับ ไปที่ BSC Contract ครับ กด Copy ครับ ปิดไปนะครับ กดที่ Wallet ครับ 2 ขีดด้านบน กดค้างครับ กดวางครับ กด Add Custom Token Network ครับ เปลี่ยนเป็น Smart Chain Contract Paste ครับ กด Done ว้าวครับ 10 ล้านครับผม เว็บไซต์นะครับ ก็ลองมาอ่านดูได้นะครับ เขาเกี่ยวกับการทำเพลงนะครับผม วงการเพลงครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ Home แผนการ Netflix Token ในการปฏิวัติการสร้างรายได้จากเพลงโดยการสร้างระบบนิเวศทางดนตรีที่เป็นโทเค็น น่าสนใจครับ ยังไม่มีคนทำนะครับผม ไปดูที่ BSC Scan ครับ Total Supply นี่เหรียญทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผู้ถือครองนะครับผม ผู้ถือเหรียญนะครับ 4,693 มีการโอน หมื่นกว่าครั้งนะครับ เลื่อนลงมานะครับ อันนี้ก็ airdrop นะครับ มีซื้อนะครับ ซื้อ 2 รายการ รับทุกนาทีเลยนะครับเนี่ย ซื้อก็มีบ้างนะครับผม กด Copy ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปวางข้างบนนะครับ แล้วก็กด Search นะครับ เอา โอ้ มีคนซื้อเหรียญครับ 12.7 Binance ครับ มูลค่า 5,637 ดอลลาร์ครับ เข้าท่าครับ เข้าท่าครับ ซื้อก็ เยอะพอสมควรอยู่นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมครับผม กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ครับ เพื่อไม่ให้พลาดนะครับผม airdrop เวลา airdrop ดีๆนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย